อีสานบ้านเธอ สารบันเทิง
เห็นน้อยๆขลอดยังสี่ก็บอกมึงเลย เอวหาจีลูกนึงแล้วยับปาก
โอ้ยใครว่าทันได้ลองใครว่าเสียหรอ
อย่างพี่ โอ้ยอันนี้ผัวคนที่สามขอบคุณค่ะ
เอามาหลายขวดใส่ยี่ปอบ
โอ้ ย ขอบคุณคุณพี่มากนะคะเดี๋ยวลงไปเจอกันนะคะกูบอกเลย FC กูกับมี่คือกันเด้อ ว่าแมนมาเสี่ยวกูมาขายหน้าขายตาเด้อ
เดี๋ยว ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
อ่ะ
เอา
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีหน่อยน้องมี
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว คือว่าคือผีจีน เธอเห็นมันคือสมมติสมบัติเนี่ยโอ๊ยเห็นมันคือผีจีนให้
อะไรแอลเราสิเคสแต่ที่ญาติไปหาหมอ
บอแมนกูอยากหัวกูพาไปยังกับเห็นน้ำกูนี่แม่กูนี่โอ้แม่น้องสาวกู พี่น้องความสุขผู้เฒ่า70 ปี ด่าผัวคือด่าหมานี่
เออ
ป้นไผ่ให้ผัวกินพอยี่เลือดแล้วมักเล่นไพ่ ได้ท้องก่อนป้นไผ่ให้ผัวที่แตก ไปวัดซุมือกลับมาดาลูกด่าผัวคือเก้าแม่คอย ไม่ได้ดอกบุญในแต่บาปเศร้า
โอ้ยสิว่าอย่างเนาะแต่จะไปว่าจะไปเบ้าพื้นพระเนาะ
ยื่นคำในเด้อพระก็ได้เนาะ
รักพระเกิดวัดเนาะ
แม่น
อันนั้นไปใส่นี่สิไปใส่นี่
เอาสิเขาบอกเขาสอขอนแก่นค่ะ
ไปนะแม่ไปนะแม่
ไปกับเมื่อขอนแก่นนี่ล่ะ
สิพาลูกไปขายของนี่
เออ
ลูกสาวสองคนพวกนี้
ที่คือรถพุตี
เออคือรถแล้วเนาะ
โอ้ยอย่ามาถอ
มาไม่โอ้ยยิ่งจะห่างเอ้ย
อีปอบนะเทียนคุยแต่งมึงไอ้กูโชว์ไอ้หามึงเป้าไหลมาไปก้อนกูรถ ศูนย์กูสียางน้ำกลนมึงดอก
มา
ตาขนาด
ไปขึ้นรถ
โอ้ย
ถอดปีกสักก้อนถอดหัวพร้อม
โซเฟอร์แม่กูจะกินเลยล่ะ เออแบบน้อยๆน่ะแม่เออแบบผ้าเลยถอดปีก
ถอดปีกขึ้นรถ
เดี๋ยวกูถอดปีกก่อน
ไปขึ้นรถอีล่าขึ้นรถ
ที่มันเล่นยากเล่นลำบากครับเป็นตลกนี่กูศูนย์
แม่ที่พาไปขายของที่ตลาดบขส เออมา
อย่าเมินบอโนดเขาจับกันแตกตึมๆอยู่
ขึ้นรถ ไปมานี่ไป
ไปไปไป
เขาถอด
เขาบอกว่าสอง
พี่จ๋าขอสามท่านะจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะขอสามค่ะไปนิดหน่อย มา พี่มาทางพี่รถที่ขับเจ้าได้
เด้าให้น้องมีเบิ้งซื้อดอกเขาเด้าจังสี่แล้วมีเอ้ย โอ้ยตายโทษสิไปไหนเนี่ย
โอ้ยข่าวบอกเขาสอนนี่ละค่ะ
ให้ไปนั่นแน่
เอาเจ้ามาแต่ไหนล่ะไม่ไง
เอากับใช้การคำให้นี่ล่ะ
โอ้ตีมันสับก็ให้จีนี่
เออขึ้นจังไหนล่ะ
เอาไปคืน
โอ้ย
ไปโอ้ย เอา โอ้ย
ตาย ว้า คือรอแท้
ก็ละเนาะ
ลูกไส้ปะเนี่ย
โอ้โตปาก เอาไปลูกชาย
เอาไม่หยังกัน
ผัวหนูเนี่ยผัวหนูเนี่ยพูดจักว่า
ผัวบ่
เมนค่ะ
โซเฟอร์
โซเฟอร์ค่ะ
โอ้ย พี่ ขยับรถให้หน่อย
ใครเหรอครับ
คันหีค่ะ
เอาไปนี่ก็อยากพลาดที่ตอกน้ำมู
โอ้ย
เป็นสักทางตี
นั่งใส่กันเนี่ย
นางใส่กันนางรถมึงเผาเหล่าอีเป็ดมึงเอ้ย อ้าวนาง
นั่งจังสี่เนาะได้เดี๋ยวได้คือบ่
โอ้
โอ
ย
้
อยากนั่งนั่งคือบ่
หน้ามันขึ้นมาอยู่อย่างอีภาคเนี่ยกูเห็นแล้วกูขี้เกียจ
โอ้ยแต่ของที่ตั้งมาขี้เหี้ยน ผู้ใดแต่งหน้าให้มันเงินแท้
บอกแห้งหลาย
แต่งหน้าหมดบ่เหลือเข่าโค้งแต่ของ
งาม
ไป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 เอาเขาบอกเขาสอไป
จะไม่ยากจะแม่นจ้า ที่ไปซ้ายมาใส่กับพ่อพี่รถพี่ล่าน้ำเขาจ้าเกียโอ้ยเบรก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 
โอ้ยรถตัดหมาสีเทา
อันว่าแม่หมาตัวโยม
ผู้ใดเนาะ
อันนี้อัตมาตัว
ว่ามันพระ
อัน ที่ไปทางไหนอันพ้นทางพี่เจ้าค่ะ
ไปทางคุณบอก
แมน
โอ้ย
นิมนต์หลวงพี่ โอ้ยเป็นยี่หลีป่ะนี่ น็อต น็อต
ไม่หยัง
ยี่หลีป่ะนี่
เอากระเบื้องเอา อันนั้นก็ใส่น้อยเจ้าค่ะ
อันอาตมามาเทไปหาหมอนา
เอาหมอนัดที่ใส่เลยเจ้าค่ะ
อยุเถียงหน้าน้อยนี่ละ
หมอเจ้าไหนจะสิไปนั่งที่เถียงหน้าหน่อย
หมอนั่นละไอ้อาตมาติดรถไปน้ำในเพียงนี่
เอาไปกับไป
พอดีแล้วน้องเออ
เออไปเฝ้าคืน
มนมนมน
แต่มันอย่างนั้น
มอมมามอม
โอ้ยหลบเด้อพระหาสูหลบ
เรียกไก่พาแน่เด้อ
โอ้ยมาแต่ใส่น้อหลวงเก
เนี่ยเฮ้ยไม่ออกโยบัตรท่านนี่ อยับปากเขาจะหูจักนี่
หลวงพ่อมันคำให้ตัวนี้
แต่อาตมานั่งใส่เนี่ย
เอากันนั่งนี่เด้นั่งนี่นั่งเนี่ย
นั่งใกล้หนูนี่แหละแม่โอ้ย
ไม่จะมาแม่ผม นั่งน้ำหนูนี่บ่ลูก โอ้ยหนอนั่งนักกี่ใกล้เดี๋ยวไม่นั่งใกล้โซเฟอร์ซัดทอ
กูหิวของ
โอ้ยกล้วยเอาไปขายก่อนเลย ยุคกรวินคลินิกว่ามีกินทีเดียวเนี่ย
โอ้ยอีปอบมึงมาหาไปหาว่าหาว่า
อุ้ย
เพราะยังไงกูหนาแหละเต็มติ๊กต่อกูอีผี
แม่นแล้วเจ้าของคลินิกหน้าแรกก็รอวิ่ง
ให้นางน้ำเล็บยังนี่แม่
โอ้ยนางในทองนี่อะไรจะไม่ยืนด้วย
กูมาหาจะไปกันนะ
โอ้ย
ยืนนะมาให้หลวงพ่อ
สูนเว้ย
โอ้ยว่าไก่หายกูกุย
เอาขายแม่มันถึงรถนี่แหละ
ขายหนังขายไม่ข้านบ่
เนี่ยซื้อซอยแน่ ที่ไปขายตลาดนะแต่ว่าขายตรงรถลูกสาวก็จะกินหมดก่อน
ฮะ ขายหนังอ่ะ
เอาขายกล้วยค่ะผลไม้มีแตงโมก็มี
โอ
ปิ้งไก่ก็มีฮ้อนๆพี่ไก่ค่อย
้ โอ้ สิอุดหนุนจะดอก
ซื้อซอยแน่
กล้วยขายจังไหน
ขายเป็นหวี
โอ้ยของแต่จะขายเป็นหวี นี่จักบาท
หวีละ30 บาท
แบ่งขายจะเครื่องแน่
โอ้ยแม่หาสิแตกก็มีเงินตี
บ่มีแล้ว
โอ้ยเงินดิจิตอลมือนึงมาทันออกนะมูตีเลยเนี่ย
บ่ได้น้ำหมู
เอาเจ้ายุกุ้มไหนก็ได้ยุกุ้มปอบางตี
บ่
ยุกุ้มไหน
กุมผมบาน
ตายเลยแม่เนาะ
เอามึงหัว
มึงได้น้ำหมูมันอ่ะ
บ่ได้เลย
ฮะ
บ่ได้
เอาบ่ได้อยู่กุมปอบางอ่ะ
เพื่อ
กุมไหน
กุ้มหนาตึ๊บ
แบ่งขายในบ่มีเงิน
นี่แหละ ฮะ
ค่าตัวกับพ่อจ่ายจะเสียบ่มีเงิน
สาธุเด้อเลยว่าแม่เนี่ยมันเป็นอีหลี
เจ้าจะซื้อเท่าไหร่
เอาสิจะเครื่องนะ
เอาเครื่องนึงบ่
เอาเครื่องนึง
เอาไปสีแดงให้ดูหรอกโอ้ยดีแล้วนะลูกค้าผู้แรกถึงรถก็ได้ขายแล้วนะอีปอบเนี่ยก็กินของกูจนที่เบิด
นี่หากูหิวเข่า
เครื่องนึงเด้อ
จ้าเครื่องหวีเนาะ
จะภาพใส่ใจเด้อจะภาพใส่ใจเด้อจ้า
ค่ะเครื่องหวีค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวแม่ค่ะ
ค่ะ
เครื่องนึงแหม
เครื่องไปไหนเนี่ย
ว่ามันเครื่องไร้ขวาง
เครื่องไหนไหน
เครื่องไร้เน่าแหม
บ่บอกเนาะค่อยบ่ได้ฝึก
สู้ว่าเล่นยังอื่นเนี่ยสู้เล่นนั่นเก่าสู้ว่าเบื่อติดทุ่มขาดเลยจ้างมือละ1,500มือละ2,000เล่นมาแนวเก่า
ไทยบ้านนี่เขาจะมาท่านบนกันเทียนะเราจะของนั่นบ่มีเวียกนั่นบนก็ตลกเนาะ ว่ามันเครื่องไร้เน่าจังสี
ผัวกูยังมาแล้วผัวกูยังมาแล้ว
แบบไหนเนี่ย ซื้อยากซื้อแค่เถอะ
นี่ ว่าเด็กเงินครับ อาย อาย เจ้าของ
โอ้ยคนยางไกลหนาหาไปซื้อมาอ่านกินเขาเจ้าครับแก
ปอบเถาเอ้ยเงินนี่ว่าเงินนี่กูยุกูฉุน
เอาไปไม่ต้องสแต็กหรอก
แน่
บ่ขายแล้ว
อีปอบ อีปอบไปกันน้ำมู
โอ้ย ไม่ยังทำอะไรเนี่ย โอ้ยมันเป็นผีหรอ คือพวกความสัว
ย่านแต่ว่ามักเล่น
ไหน
มาลืมซื้อมวยมาแต่ทางไหนเนาะค่ะเนี่ย
เอามาจะไปฝากท้อง
โอ้มาแต่ไปฝากท้อง
เออจ้า
เอาท้องแต่ปีไก่ว่าไปขอดอยู่สิ
คนอะไรไม่ต้องหนีกูบอกความเนี่ย มันจะไปฝากท้องมา
โอ้มาแต่ไปฝากท้อง
เออ อะไร ยายเอ๋
เอาไม่ได้เออถามไปเลยว่าได้ยินสิ
บอก
โอ้ย
มาแต่เขาเอ๋อเจ้าของเอ๋ย
ท้องแต่ปีไก่ว่าได้ออกอยู่สิ
บอกแล้วยืนโค้งโง่อยู่
พี่หนูอยู่ค่ะ
โอ้ตีอยู่นี่ตีโอ้ยไปเฮ็ดจังไหนคือมีลูกหัวปีไทยปี
แมน
อ้าวอันผัวฉันเป็นคนแซ่บอีก
แท้
บอกงามไอ้จบถือไข่หีกู
ไอ้หยังก่อ
จบถือไข่หี
ผัวเจ้าเป็นคนท่าดีเอาท่าดีแบบไหน
เออ อ้าวมันยังไม่ขึ้นมาสิเนาะ
เออ
กินข้าวเท่าไหร่ต้องลุกขึ้นมาเห็นไหนมันนี่
ดี
เออ
โอ้ย
อยู่ในวัดในว่าสุขภาอายคนเอาสุภาพเลย
อายจังไหน
มึงอยากอายหลวงพ่อได้ไหม
อ๋อถ้าเจ้าเขาโตเกียวชุมือเจ้ายังว่าอายคน จะถือว่าบายอย่างนี้จะข่อยแค่
เอาอีหานี่คือล้ำปาก
เขาไปหาที่แตกตีนพ้อง3 ปีมาเทหนึ่งตัว ห่วย
ยังก่อพ่อต่อ
โบ
อันยุหัวข้างในมันก็เฮ็ดฉันเด้
ดี
ยุหน้าตามันก็เฮ็ดฉัน
ดี
เจ้าจบในประกอบพี่ก็เดิน
ให้เขาเฮโรดมึงว่ากลางงานเพราะ3 ปีหรอกยี่เป็ด ศูนย์ หน้าคือหมาหนุ่ยนี่
กูเหมือนข้ามห้องแล้วนะ กูว่าขึ้นรถไปเอา
เอาไปขึ้น
เอาขึ้นรถถือ
ไปสั่นมาพ่อมาคือรถพ่อ
เจ้าภาพเจ้าภาพชุดใส่น้อนี่ผัว พี่โต พี่โตมาแถมทำไม
พ่อ ไม่ไงเสียตุ้มผู้มันคือบอดโนดแท้
หามเลย
โอ้ยแม่คนละคน
โมเมน
ป้า พ่อ รถคันนี้อุดมไปด้วยกระเทยไม่หอดหลวงพ่อกระเทยก็นี่
พ่อกระเทยจังไร
นี่ยังกัน
เป็นพระนักเทศได้หรอเนี่ย
โอ้ยพานักเทศบ้านไหนเป็นได้แค่นี้แต่กระเทยแต่แกทุกคนไปหาเทศ เอ้ยหนูยังนั่นไม่ได้ฉันเด้อ
บ่กูมาเทน้อย
อ้าวมาทางของนี่ของเดียวไม่รู้
บ่เอาบ่เอา
พ่อขึ้นไปนั่งดูเป็นงานมันพากระเทย
อย่ากรีด มอมอย่ากรีดมอม
ไม่กินบ่บ่มาเทหน่อยมันมาเนาะ
อย่า อามาแล้ววันนี้
เออจังสีไข่นะเว้ย
โอ้ย